สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์แซ่เตียง
อ่าดิฉันนางสาวมนทนาชัยทอง
มาจากแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยเทคนิคระนองครับ โครงงานที่พวกผมทำคือชุดสาธิตการควบคุมแขนกลอุตสาหกรรมครับผม และนี่คือหน้าตาของชิ้นงานครับ
อุปกรณ์ภายในชุดควบคุมแขนกลมีดังนี้ หนึ่ง บอร์ด Aduino UNO R สาม สอง บอร์ดเสียบสายจัมเปอร์ สาม สายจัมเปอร์ สี่ พาวเวอร์ซัพพลายสวิตชิ่ง ห้าโวลต์ สามสิบแอมป์
ขั้นตอนการใช้งานขั้นที่หนึ่งคือเสียบสาย power เพื่อจ่ายให้วงจรภายในทำงาน และต้องเสียบสายจากอะแดปเตอร์เข้าบอร์ด Aduino UNO R สาม และเปิดสวิตช์เพื่อเริ่มต้นการทำงาน วอลลุ่มหมายเลขที่หนึ่งควบคุมส่วนฐานของแขนกล ที่จะหมุนได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา และวอลลุ่มหมายเลขที่สองควบคุมแขนกลช่วงที่หนึ่ง วอลลุ่มหมายเลขที่สามควบคุมแขนกลช่วงที่สอง วอลลุ่มหมายเลขที่สี่ควบคุมแขนกลช่วงที่สาม วอลลุ่มหมายเลขที่ห้าควบคุมการหมุนของ gripper วอลลุ่มหมายเลขที่หกควบคุมการหยิบจับของ gripper ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับผม
ละเอียด